สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครอยากติดต่อมาหาคุณ โอเค ลักษณะของคนคนนี้นะคะ คนที่อยากจะติดต่อมาหาคุณเนี่ย เดี๋ยวนะ มี ลัคนา เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้ มี ราศีธนูนะคะ แล้วก็มี ราศีมีน ราศีกุม ราศีอะมีราศีกุม ราศีมีน ราศีธนู ประมาณนี้ ราศีกรกฎ ประมาณนี้นะคะ เอ้ยเดี๋ยว กุมไปแล้วเนาะ กุมมีนกรกฎธนู คนนี้เป็นคนที่ มีเสน่ห์แบบ น่าค้นหา เป็นเสน่ห์ที่ลึกลับซับซ้อน คือ เขาเหมือน เป็นคนสองบุคลิก หรือว่าเป็นคนที่ มีอะไรที่เก็บซ่อนเอาไว้อะค่ะ คือเขาจะแสดงออกในสิ่งที่เขาอยากให้คนอื่นเห็น แค่ส่วนหนึ่งของเขาอะแค่ส่วนหนึ่งของความเป็นเขาแต่อีกส่วนหนึ่งเขาจะเก็บเอาไว้ คือไม่บอกใครไม่แสดงออก แต่ว่าคนที่จะรู้จักเขาจริงๆอะคือต้องสนิทกับเขามากๆถึงจะรู้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้เช่น เขาอาจจะดูนิ่งๆดูนิ่งๆดูเหมือนแบบหยิ่งๆคนอื่นมองมาอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยคนเนี้ยเข้าถึงยากคนเนี้ยเขาดูนิ่งๆดูไม่ค่อยพูด ดูเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่สนิทกับเขาจริงๆเพื่อนที่สนิทหรือรู้จักกันมานานจะรู้ว่าเฮ้ยเขาเฮฮาบ้าบอได้เหมือนกันเขาก็เป็นคนที่ตลกสนุกสนานได้เหมือนกันเวลาอยู่กับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นลักษณะแบบมีสองแบบประมาณว่าถ้ากับคนไม่สนิทก็จะเป็นแบบนึงแต่ถ้ากับอยู่กับคนที่สนิทด้วยก็จะเป็นอีกแบบนึงหรือว่ายิ่งรู้จักอ่ะจะยิ่งค้นพบว่าเฮ้ยคนคนนี้มีอะไรอีกหลายอย่างที่ยิ่งรู้จักแล้วเรายิ่งประหลาดใจหรือว่ารู้สึกว่าอ้าวมันไม่เหมือนอย่างที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่ คิดมากขี้กังวลนะคะเป็นคนขี้กลัว นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาอาจจะเก็บตัวแล้วก็แบบเหมือนไม่ค่อยไว้ใจใครอะค่ะเป็นแบบ ด้วยความที่หวาดระแวงหรือว่าเป็นคนขี้กังวลด้วยก็เลยอาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนหรือเปิดเผยความคิดความรู้สึกของตัวเองมากนัก เป็นคนที่มีความพยายามมีความอดทนแล้วก็ค่อนข้างจะปรับตัวเก่ง เข้ากับ คนนู้นคนนี้ได้คืออยู่ได้กับ หลายๆสถานการณ์อะ เขาดู ไม่ได้อึดอัดหรือว่าไม่ได้รู้สึกแบบลำบากที่จะต้องอยู่กับคนนู้นอยู่กับคนนี้ คืออย่างบางคนอยู่กับคนที่ไม่สนิทจะรู้สึกอึดอัดหรือว่ารู้สึกแบบ ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของฉันนะฉันอยากออกไปจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอาจจะแบบ ไม่ว่าจะอยู่กับใครเขาจะปรับตัวเข้า กับคนเหล่านั้น ได้ค่อนข้างดี แล้วคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับชีพจรลงเท้าเหมือนเขาจะต้องมีการ เดินทางอยู่ตลอดหรือว่ามีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานอยู่เรื่อยๆ เป็นคนอยู่ไม่ค่อยติดที่ โอเคแล้วทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เรามองดูว่ามันเป็น ลักษณะความสัมพันธ์แบบแอบมองแอบสนใจ คือรู้จักกันแหละ รู้จักกันอยู่ แต่ว่า ต่างคนต่างมองกัน โดยเฉพาะเขา คือฝั่งคุณนะเราไม่แน่ใจนะว่าคุณมองเขาด้วยหรือเปล่า แต่ว่าเขาอะแอบมองคุณ เขาแอบสนใจคุณ เขา แอบชอบคุณ ใช้คำว่าชอบเลยได้นะคะ แอบชอบแอบสนใจ คืออยากคุยด้วย อยากทำความรู้จัก อยากเข้าหา แล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้าหาคุณ เตรียมตัวที่จะเข้าหาคุณ เตรียมตัวที่จะ เข้ามาสานสัมพันธ์ หรือว่าเริ่มต้นบทสนทนา เริ่มต้นคุย เริ่มต้นทำความรู้จักกับคุณให้มากขึ้น มันเหมือนกับคนที่ อาจจะเจอหน้ากัน หรือว่ารู้จักกัน แต่ว่าเป็นการรู้จักที่แบบห่างๆอะค่ะ ไม่ใช่ว่า ไม่เชิงสนิทกันน่ะ ไม่เชิงสนิทกันมาก หรืออย่างมากก็แค่แบบคุยกันบ้าง หรืออาจจะแบบ เป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าคุณกับเขาอะก็อาจจะแบบไม่ได้สนิทกันถึงขนาดที่ว่า ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ หรือว่าพูดคุยกันบ่อยๆแบบนั้นน่ะ แต่เขาอะเหมือนแอบมองคุณมานาน แอบมองคุณมาสักพักนึงแล้ว สนใจคุณมาสักพักนึงแล้ว แต่ฝั่งคุณอาจจะ บางคนนะ คุณอาจจะมีคู่อยู่แล้ว คุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะมีคนที่คุณชอบ มีคนที่คุณสนใจอยู่แล้ว แล้วเขาก็รู้ เขาก็เลยเหมือนกับว่ายังไม่มีจังหวะ ไม่มีจังหวะเหมาะๆที่จะไปจีบคุณ หรือจะเข้าไปหาคุณ เข้าคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่เราว่าเร็วๆเนี้ย เหมือนเขาตั้งใจ หรือว่ามีความ พร้อม <laughs> มีความตั้งใจ มีความพร้อม หรือคิดเอาไว้แล้วว่าเขาจะต้อง take action อะไรสักอย่างหนึ่งอะ จะต้องพูด จะต้องคุย หรือต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันเดินหน้าไป หรือมันมีการพัฒนาอะไรบางสิ่งบางอย่าง แค่เล็กๆน้อยๆก็ยังดี เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งใจว่า เขาจะติดต่อมาหาคุณ ไม่นานด้วย เร็วๆนี้เลย เร็วๆนี้ เร็วมากด้วย <laughs> บางคนก็ประมาณแบบ7 วัน 1 อาทิตย์เนาะ 7 วัน 1 อาทิตย์ 1 สัปดาห์ 3 อาทิตย์ 3 วัน ประมาณเนี้ย เร็วๆเนี้ยนะคะ เขาจะติดต่อมา ขอดูหน่อยว่าเขาจะติดต่อมาแล้วพูดเรื่องอะไร เขาจะติดต่อมาในลักษณะไหน หรือพูดคุยกับคุณเรื่องอะไรเอ่ย คือ คุณจะพอเดาออกอะว่าเขามีความสนใจคุณนะคะ คือเขาจะติดต่อมาแบบ คุณไม่ทันตั้งตัว คืออยู่ๆก็ติดต่อมา อยู่ๆก็ทักมา แล้วก็คุณจะรู้ว่าเขาสนใจคุณ แต่เขาจะยังไม่ได้พูดว่าแบบเฮ้ย เนี่ยเขาชอบคุณนะ ขอจีบนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เขาจะกักกักเอาไว้ กักเอาไว้ส่วนหนึ่ง แต่คุณจะเห็นอาการหรือลักษณะท่าทางการพูดคุยอะไรของเขาอะค่ะ ที่คุณจะรู้แล้วว่ามันแปลกๆ มันผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย พอเดาออกนะคะ โอเค ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ